แก้ปัญหาในชีวิตด้วยหลักคิดข้อนี้นะคะ ในวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาใด ๆ สถานการณ์ใด ๆนะคะ ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เราไม่สามารถไปควบคุมสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ในทุกๆสิ่งรอบตัวเราได้นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้นะคะ เราสามารถที่จะคิดบวก และอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีๆได้นะคะ บางทีคุณอาจจะเจอกับปัญหาที่แบบว่า พ่อแม่ตีกันลูกเต้าไม่ได้ดังใจญาติพี่น้องไม่ถูกกันโน่นนั่นนี่ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือเพื่อนๆอิจฉาโน่นนั่นนี่นะคะ ใดๆก็แล้วแต่ปัญหาที่คุณกำลังประสบพบเจออยู่ มันมีทุกปัญหาล้วนแล้วมันมีทางออกนะคะ เพียงแค่คุณมองให้ขาด เพียงแค่คุณมองให้บวก เพียงแค่คุณอยู่ใน vibration ที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่เหนือปัญหา คุณจะสามารถที่จะแก้ไขหาวิธีที่จะแก้ไขมันได้นะคะ ด้วยความคิดของเรา ด้วยความคิดที่คิดบวก คิดดีคิดบวกของเรา เราจะสามารถที่จะผ่านไปได้ทุกปัญหา อย่างเช่นนะคะวิกเตอร์แฟรงเคิลนะคะด็อกเตอร์ทางด้านจิตวิทยานะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในค่ายกักกันของนาซีนะคะ แน่นอนที่สุดท่ามกลางค่ายกักกันเหล่านั้น มันจะรายล้อมแวดล้อมไปด้วยนะคะ คนที่ถูกทรมาน ถูกฆ่า ถูกประหารชีวิต แม้กระทั่งตัวเขาเองก็มีความได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนะคะ แต่นะคะ ณ สถานการณ์นั้นๆนะคะ เขาได้ครุ่นคิด และเขาจะได้ตระหนักว่า แม้ว่าคนเหล่านั้น ค่ายกักกันนาซีเหล่านั้นจะทรมานเขาได้ แต่เขาไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยน พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนความคิดของเขาได้นะคะ ดังนั้นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดที่ดี มีความคิดที่เป็นบวกนะคะ คุณจะสามารถและก้าวผ่านเหตุการณ์ร้ายๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ ก็เหมือนกับความคิดที่ว่านะคะ เมื่อไหร่ที่คุณควบคุมจิตได้ คุณคุมได้ทั้งโลกนะคะ และหลังจากนั้นเนาะ หลังจากที่เขานะคะ ได้อิสระออกมาแล้วจากค่ายกักกันนาซีเนาะ เขาก็ได้ตั้งเขียนหนังสือนะ ซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ เพียงแค่เราอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้น มันจะไม่สามารถที่จะมีอะไรมาทำร้ายเราได้เลยนะคะ เพียงแค่เรามีสติ มีความคิดที่ดี มีความคิดในเชิงบวก ทุกๆปัญหามันจะไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเราได้เลยนะคะตราบใดที่เราเป็นคนที่คิดบวกพลังงานบวกๆดังนั้นคือไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องราวร้ายๆใดๆอยู่ วันนี้คุณจงมีสติและมีความคิดที่ดีนะคะโฟกัสตัวเอง train ตัวเองไปในสิ่งที่ดี train ตัวเองไปในเรื่องราวบวกๆเมื่อไหร่ที่คุณ train จิตของตัวเราให้รับรู้แต่สิ่งที่ดีๆแน่นอนที่สุดปัญหารอบตัวมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเลยบางครั้งมันไม่ใช่ปัญหาของเราเลยด้วยซ้ำแต่เราเองที่เข้าไปอยู่ในเหตุนั้นเหตุการณ์เหล่านั้นและตัวเราเองที่เก็บเอามาคิดทำให้เราเองต้องเป็นทุกข์นะคะดังนั้นคือวันนี้เรา train จิตตัวเราเองนะคะ ให้อยู่ในเรื่องราวดีๆเรื่องราวบวกๆโฟกัสแต่เรื่องราวสิ่ง ที่เราปรารถนาต้องการนะคะ ใครที่เรียนรู้เก็บกฎแรงดูดกฎจักรวาลอยู่ย่อมเข้าใจว่า vibration และความคิดนะคะจินตนาการของเรานั้นโคตรที่จะสำคัญมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะถ้าเราอยากจะไปถึงความสำเร็จคุณจง visualization นะคะเห็นภาพเหตุการณ์และ self talk affirmation กับตัวเราเองไปในทิศทางที่ดีๆทิศทางที่เป็นบวกๆเมื่อไหร่ที่คุณควบคุมจิตคุณได้คุณคุมได้ทั้งโลกแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ